เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
มึงเชื่ออะไรเนี่ย
อะไร งานเยอะเห็นไหมเนี่ยทำไม่ทันแล้วเนี่ยป๋องโอ้แม่งเอ้ย
มันต้องปลดปล่อยบ้างเว้ยเดี๋ยวกูจะพาไป ตีกระบี่
ทั้งตัวกูมีอยู่ห้าร้อยจะแดกยังไม่มีแล้วป๋อง
ห้าร้อยแม่งเหลือๆยังมีทอน
ห้าร้อยมีทอนตีกระบี่อะไรของมึงป๋อง
นี่ มึงมองตากูนี่ กูจะไม่ทำให้มึงผิดหวัง
โอ้โห
ถ้ามึงไม่เชื่อนะนี่มึงลองดูนี่
แค่ห้าร้อยก็ทำให้คุณเสร็จได้เปิดกาชากันได้แบบไม่ต้องกลัวเปลือง Sword of Legends M เกมดีไม่มีเกลือโอ้ยตีกระบี่ตัวอย่างงามระดับตำนาน เล่นสกูเครียดเลย
เครียดกับงาน
เครียดกับมึงอะป๋องโอ้
โอ้โห
ย